สวัสดีนะครับผมอันนี้ก็อยู่กับพี่ศิลป์นะครับผมพี่ศิลป์จะมาสอนในเรื่องของการ internal audit นะครับผมหรือว่า self inspection นะครับผมเราจะมีวิธีการกระบวนการตรวจสอบตนเองอย่างไรนะครับผมเพื่อให้สอดคล้องตามมาตรฐานที่กำหนดนะครับผมซึ่งมาตรฐานที่พี่ศิลป์จะใช้เลคเชอร์ในครั้งนี้ก็คือในเรื่องของ ISO 13485 นะครับผมเวอร์ชันปี 2016 Quality Management System ของ Medical Device นะครับซึ่งการเรียนการสอนพี่ศิลป์จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 คลิปวิดีโอด้วยกันนะครับผมเพื่อไม่ให้เนื้อหามันเยอะจนเกินไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมว่าในแต่ละข้อกำหนดนะครับผมไม่ว่าจะเริ่มเราจะเริ่มตั้งแต่ข้อที่ 4 เลยนะครับผมว่าข้อกำหนดเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วเราจะมีการตรวจสอบอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยครับ นะครับผมในอย่างที่ก่อนหน้านี้ครับผมที่เราได้มีการเลคเชอร์ในส่วนของการ internal เรื่องของข้อกำหนดนะครับผมว่าข้อกำหนดตามมาตรฐาน ISO 13485 นี้จะมีทั้งหมด 8 หัวข้อย่อยด้วยกันนะครับผมหัวข้อที่ 1 เป็นในเรื่องของ general term reference แล้วก็ definition นะครับผม จะเริ่มจากหมวดที่ 4 นะครับผมในเรื่องของ quality management system นะครับผมเรามาดูนะครับผมว่าในหัวข้อที่ 4.2 ข้อกำหนดในเรื่องของเอกสารนะครับผม document requirement นะครับผมเราจะทำการตรวจสอบ อะไรบ้างนะครับผมเพื่อให้สอดคล้องตามข้อที่ 4.2 นี้นะครับผมก็คือกิจกรรมตรวจประเมินภายในนะครับผมเขียนระบุเป็นเอกสารให้การประเมินให้ชัดเจนระบุด้วยนะครับผมว่าตรวจเอกสารอะไรบ้างวันเดือนปีที่ทำการตรวจนะครับผมซึ่งวันเดือนปีที่ทำการตรวจนี้เราก็จะมีการระบุไว้ที่ตรง header นะครับผม header ตรงนี้ นะครับ ต่อมานะครับผมข้อที่ 4.2.1 นะครับผมก็คือในเรื่องของเอกสารที่เกี่ยวข้องกับระบบคุณภาพนะครับผมไม่ว่าจะเป็น quality policy quality objective นะครับผม quality manual ในเรื่องของ WI work instruction และก็ในเรื่องของ record ตามมาตรฐานสากลนะครับก็คือ ISO 13485 นี้เป็นมาตรฐานสากลนะครับผมแล้วก็เอกสารอื่นๆที่จำเป็นในเรื่องของการควบคุมคุณภาพนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของ law regulation นะครับผมเมื่อเรารู้ในเรื่องของ standard requirement เรียบร้อยแล้วนะครับผมใน 4.2.1 นี้เราจะต้องมาดูนะครับผมว่าเราจะต้องตรวจสอบเอกสารอะไรบ้างในองค์กรของเรานะครับ เอกสารที่เราต้องตรวจสอบก็ได้แก่เรื่องขององค์กรมีการจัดทำเอกสารคุณภาพหรือไม่ นะครับผมแล้วมีการสื่อสารในเรื่องของ quality objective quality policy ให้กับทุกคนทราบได้ยังไงนะครับผมแล้วก็ต้องขอดูหลักฐานในเรื่องของการสื่อสารด้วยนะครับผมแล้วก็ขอดูเอกสารคุณภาพที่อยู่ภายใต้มาตรฐานนะครับผมว่ามีกี่เล่มระบุจำนวนนะครับผม ต่อมานะครับผมข้อที่ 4.2 4.2.2 ในเรื่องของ quality manual นะครับผมเราก็ต้องไปดูนะครับผมว่า Organize ของเรานะครับผมได้มีการจัดทำ quality manual ไว้ไหมนะครับผมและมีข้อกำหนดอะไรบ้างที่ไม่ประยุกต์ใช้นะครับอย่างเช่นการออกแบบหรือว่าการควบคุมการปราศจากเชื้อนะครับผมอันนี้สำหรับเอกสารที่เราต้องขอดูนะครับผมก่อนที่เราจะทำการ internal audit ได้นะครับผมเราต้องได้รับการอบรมในเรื่องของ Standard Requirement ก่อนนะครับ ต่อมาข้อ B นะครับผมเอกสาร WI ได้มีการจัดทำขึ้นนะครับโดยมีการอ้างอิงไปถึงระเบียบวิธีปฏิบัตินะครับเราก็ต้องพิจารณาเลเวลของเอกสารนะครับผมในเรื่องของ QM WI WP Form นะครับผม เขียนเอกสารนะครับผมสอดคล้องกันหรือไม่ สอดคล้องในที่นี้จะหมายถึงในเรื่องของ SQM ประกอบไปด้วย WP อะไรบ้างนะครับผมในแต่ละ WP นะครับผมมี WI อะไรบ้างที่เกี่ยวข้อง มีหรือไม่มี และแบบฟอร์มอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการบันทึก นะครับผมในเรื่องของหมวดที่ C นะครับผมใน Quality Manual นะครับผมได้อธิบายความสัมพันธ์เกี่ยวกับในเรื่องของระบบเอกสารต่างๆ หรือไม่ อันนี้เราก็ต้องพิจารณานะครับผมในเรื่องของ workflow flow chart นะครับผมเป็นไปตามข้อกำหนดที่เป็นภาพรวมนะครับผม ทุกหมวดเลยนะครับผม ข้อถัดมานะครับผมในส่วนของที่ 4.2.3 นะครับในเรื่องของแฟ้มเอกสารเครื่องมือแพทย์ แล้ว เราต้องไปดูนะครับผมก่อนอื่นเราจะต้องเข้าใจก่อนนะครับผมว่าแฟ้มเครื่องมือแพทย์นั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง จะต้องมีวัตถุประสงค์การใช้งาน Label Manual นะครับผมสเปคในเรื่องของกระบวนการ packing กระบวนการเก็บนะครับผมกระบวนการกระจายสินค้า Installation Service Provision ในเรื่อง Preventive Maintenance นะครับผมแล้วก็ Calibration ใน 1 แฟ้มเครื่องมือแพทย์นะครับผมจะต้องประกอบไปด้วยข้อมูลอย่างน้อยนะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 ประมาณ 8 ข้อด้วยกันนะครับผม ฉะนั้นแล้วนะครับผม 8 ข้อต่อ 1 กลุ่มต่อ 1 ผลิตภัณฑ์ หรือกลุ่มผลิตภัณฑ์นะครับผมแล้วเรามาดูนะครับผมว่าตัวแฟ้มเครื่องมือแพทย์ เราจะตรวจอะไรบ้างเพื่อให้สอดคล้องตาม requirement ข้อที่ 4.2.3 นะครับ ก็คือต้องมีการจัดทำแฟ้มเครื่องมือแพทย์ขึ้นมานะครับผม โดยพิจารณาคุณลักษณะของเครื่องมือแพทย์ หรือว่า specification นะครับ แฟ้มเครื่องมือแพทย์ต้องประกอบไปด้วยข้อมูลเหล่านี้นะครับผมโดยพิจารณาตามสเปค และความเหมาะสมของเนื้อหานะครับ packing process storage process distribution process inspection process นะครับ ก็ต้องไปดูนะครับผมต้องใช้หลักการในเรื่องของการพิจารณาว่ามีอะไรที่เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมหรือไม่นะครับผมไม่ว่าจะเป็น quality quantity validation verification acceptance criteria อะไรต่างๆนะครับผม installation นะครับผมก็เป็นไปตามหลักวิชาการหรือไม่ IQ OQ PQ นั่นเองนะครับผม preventive maintenance เป็นอย่างไรนะครับผมพิจารณาตามสเปคหรือว่าคู่มือนะครับผมเราต้องแยกให้ออกว่าเป็น quality หรือว่า quantity ต้องทดสอบอะไรบ้าง calibrate นะครับผมเราก็ต้องทราบความหมายของการสอบเทียบ การปรับเทียบนะพิจารณาเรื่องของกระบวนการนะครับผมรวมถึงการกำหนดค่า acceptance criteria อะไรต่างๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเชิงในเรื่องของ technical term ฉะนั้นนะครับผมคนที่ทำการตรวจสอบ internal audit ก็ต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับ product และก็ technical term อยู่ในระดับที่มากพอสมควรนะครับ ต่อมานะครับผมอยู่ในหัวข้อที่ 4.2.4 ในเรื่องของ document control นะครับผมอันนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ในหมวดของ QMR นะครับผมเรามาดูนะครับผมว่า requirement นะครับที่ standard ต้องการมีอะไรบ้าง มีขั้นตอนการตรวจสอบ การอนุมัติเอกสารก่อนการประกาศใช้ การทำให้ทันสมัยนะครับผม และต้องมั่นใจว่าเอกสารมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะ มีการระบุไว้อย่างชัดเจน และเอกสารที่บริเวณ operation ก็ต้องทันสมัยนะครับผมอยู่เสมอนั่นหมายความว่าอะไร ต้องมีการอัปเดตเป็นปัจจุบัน นะครับ เรามาดูนะครับผมว่าแล้วไอ้ตัวที่เวลาที่เราไปตรวจสอบนะครับ เราจะต้องตรวจสอบเอกสารอะไรบ้างหนึ่งนะครับผมตรวจสอบการกำหนดการจัดทำมาตรฐานเอกสารในองค์กรนะครับผม การควบคุมการแจกจ่ายนะครับผม การแจกจ่ายภายในหน่วยงาน การส่งเอกสารภายในภายนอก พวกในส่วนของเอกสารที่เป็น electronic file นะครับผมหรือว่า share drive ต่างๆ เรามีการควบคุมที่ถูกต้องสมบูรณ์หรือไม่นะครับ กระบวนการควบคุมเอกสารส่วนใหญ่ก็จะต้องสอบกลับไปที่หน่วยงานทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ต้องมีหลักฐานเชิงประจักษ์ด้วย นะครับ เอกสารนะครับผมสามารถที่จะอ่านออกนะครับผม อ่านออกได้ อันนี้เราก็ต้องไปดูนะครับผมการสื่อสารเกี่ยวกับกระบวนการบันทึกเอกสารที่เกี่ยวข้องในองค์กรนะครับผมเราก็ต้องสามารถที่จะไปดูที่หน้างานได้เลยนะครับ เอกสารจากภายนอกแล้วผมอันนี้เราก็ต้องดูนะครับผมว่าเรามีวิธีการควบคุมอย่างไร และแจกจ่ายทาง internal organization อย่างไร และก็ internal communication อย่างไงนะครับ ต่อมานะครับผมในเรื่องของการป้องกันการเสื่อมสภาพของเอกสารหรือการสูญหายนะครับผมอันนี้เราก็ต้องไปตรวจที่ operation นะครับผมว่า มีการจัดเก็บรักษาเอกสารคุณภาพไว้ดีเรียบร้อยหรือไม่นะครับผมซึ่งตอนที่พี่ศิลป์เลคเชอร์นะครับผมพี่ศิลป์ก็จะบอกว่าเอกสารที่อยู่ในระบบคุณภาพทั้งหมดนะครับผมถือว่าเป็นเอกสารชนิดพิเศษนะครับผมเราจะต้องได้รับการเก็บรักษาไว้อย่างถูกต้องนะครับ ต่อมาในเรื่องของการป้องกันเพื่อในเรื่องของการใช้เอกสารที่ไม่ถูกต้องที่หน้างานนะครับผมอันนี้ในเรื่องหมวดข้อที่ H นะครับผมเวลาเราไปตรวจสอบก็คือจะต้องไม่มีเอกสารอยู่ที่ Operation ล้าสมัยนั่นเองนะครับผมการกำหนดระยะเวลาในเรื่องของการจัดเก็บเอกสารนะครับผมมีกรณีที่สำเนานะครับผมอาจจะต้องมั่นใจว่านะครับผมจะต้อง สำเนาและก็ตัวเอกสาร master ที่จัดเก็บจะต้องมีอายุไม่น้อยกว่าอายุการใช้งานของเครื่องมือแพทย์นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของนอกจากเอกสารที่เป็น general term แล้วนะครับก็จะเป็นพวกเอกสารที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน technical แล้วก็ specification นะครับข้อถัดมานะครับผมข้อที่ 4.2.5 ในเรื่องของการควบคุมการบันทึก ก็เกี่ยวข้องกับในเรื่องของเอกสาร Document Record ต่างๆนะครับผมเราก็ต้องไปดูนะครับผมว่ามีการเก็บเอกสารไว้นะครับผมอยู่ที่หน้างาน มีการบันทึกครบถ้วนถูกต้องสมบูรณ์หรือไม่นะครับผมสามารถที่จะสอบกลับได้นะครับผมการเอกสารการทำลายอะไรต่างๆนะครับผม ในเรื่องของการป้องกันในเรื่องของข้อมูลที่ นอกจากเอกสารที่บันทึกเกี่ยวกับทางด้าน Technical Term แล้วในเรื่องของการรักษาความลับของพนักงาน อย่างเช่นใน part ของ HR Medical Check Up อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับผมก็ต้องมีการป้องกันการเข้าถึงของข้อมูลได้อย่างไรนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของ procedure อะไรต่างๆนะครับเราต้องอ่านออกนะครับผมสามารถที่จะบ่งชี้ได้ว่าเป็นเอกสารอะไรนะครับผมสามารถที่จะเรียกหาได้อย่างทันท่วงที กรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็สามารถที่จะสอบกลับได้นะครับผม ในเรื่องของการพิจารณาหลักฐานนะครับผมสามารถที่จะไปพิจารณาตรวจสอบอยู่ที่หน่วยงานต่างๆ ที่เราไปทำการ internal audit นะครับผมโดยสามารถจะยกมาเป็นประเด็น NC ได้ ถ้าในกรณีที่ไม่สอดคล้องกับ policy หรือว่า SOP ที่เรามีการจัดทำขึ้น นะครับผม อันนี้ก็เป็น short term วิดีโอสั้นๆนะครับผมสำหรับในเรื่องของการตรวจประเมิน internal audit นะครับผมตามมาตรฐาน ISO 13485 ในหมวดที่ 1 นะครับผมหรือในตามข้อกำหนดที่ 4 นะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมถ้าเราสงสัยเราก็ย้อนกลับไปที่ศึกษาที่ requirement นะครับผมแล้วก็ดูเอกสารที่เราทำการตรวจประเมินนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับผมในหมวดที่ 5 นะครับผมในเรื่องของ leadership ครับผม